สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับชมพู่ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้จะพาไปดูกระบะแคปค่ะ สีแดงที่แบบสวยมากๆ ที่สำคัญไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าโลจะเป็นคันนี้ค่ะ ISUZU D-MAX Spec Cab ค่ะ หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว X Series Blue Power แล้วนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าสีเทานะคะ นี่โลโก้ Isuzu สีแดงค่ะ ที่สำคัญได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ นี่มาพร้อมไฟตัดหมอกค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมสเกิร์ตชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ สีแดงสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ อ่ามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็น เครื่องดีเซลเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ที่สำคัญเครื่องยังเป็นเครื่องเดิมเพราะว่าที่ร้านเรา warranty เรื่องเครื่องกับคัสซีให้เลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงค่ะ ยังเป็นน็อตเดิมอยู่เลยนี่น็อตฝากระโปรงเดิมน็อตแก้มเดิมค่ะคานเดิมเดิมเดิมทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นรอยแต้ม mark จุดสีแต้ม mark ยังอยู่ครบนะคะ ใครที่ออกรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเอ่อน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์นะคะ เพราะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เราเปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนกรองแอร์กรองอากาศให้ก่อนลูกค้ารับรถอยู่แล้วค่ะ นี่เดิมๆเลยสวยมากๆค่ะ นี่ตัว ฝากระโปรงก็ยังแบบเดิมๆอยู่เลย พวกสติกเกอร์โรงงานอะไรก็คือยังอยู่ครบเลยนะคะคันนี้ สวยมากๆเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ด้านข้างกันนะคะ อ่ามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นี่ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆค่ะจากศูนย์มีโลโก้ของ Isuzu ให้ด้วยได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ นี่มาดูของในส่วนของซุ้มล้อ ซุ้มล้อก็คือยังแบบสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลย สีของเขาก็คือแบบสีเดิมๆเลยนะคะ คันนี้ยังไม่เคยทำสีมาเลยนะคะ ที่สำคัญนี่มีโลโก้ตรงนี้ด้วยค่ะ เป็น Space Cab นะคะ ในส่วนถึงบ่งเขาเรียกว่าอะไรอะบ่งบอกถึงความเป็นรุ่นกระบะแคปนะคะ มาพร้อมกระจกมองข้างค่ะ เป็นระบบปรับไฟฟ้า นี่มาพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยค่ะ คันนี้จะได้เป็นแบบเหมือนตัวเขาเรียกอะไรตัวครอบของกระจกที่เป็นแบบโครเมียมก็คือตัดกับสีแดงสวยมากๆเลย นี่มาพร้อมคิ้วกันสาดค่ะ แล้วก็มีโลโก้ของ D-Max ด้วยสวยมากๆเลย อ่ามาดูในส่วนของ ด้านท้ายได้เป็นล้อแม็กของ Isuzu เช่นเดียวกันขอบ สิบแปด สวยงามมากๆเลยได้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ มาดูด้านท้ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นไฟเบรกไฟ เป็นไฟเบรกไฟพาหมาดแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวนะคะ นี่ยังใสๆอยู่เลยไม่มีรอยแตกหรือรอยแตกลายงาใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ X Series ดี ดี ไอ ค่ะ สวยมากๆ ก็คือรอบคันโดยรวมก็คือแบบสวย ไม่มีรอยขูด รอยขีด แล้วก็รอยกระหินกระเด็นแก้มแบบที่เป็นลักยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของ แม็กไลเนอร์ ค่ะ คันนี้ แม็กไลเนอร์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ก็จะมีรอยนิดหน่อย แต่ว่าก็โดยรวมก็คือว่าใช้งานได้ปกติเลยค่ะ นี่ สวยมากๆ ลูกค้าคนเออเจ้าของเดิมก็คือแบบใช้งานแบบทนุถนอมใช้งานมาดีในประมาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในรถกันเลยค่ะ มาในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดแดงค่ะ เป็นลายเหมือนตารางของรังผึ้งนะคะ ตรงหัวหมอนก็จะมีโลโก้ของตัว X ที่เป็นแบบ X Series นะคะ ก็คือสวยงามมากๆ ในส่วนของคอนโซลค่ะ ก็จะได้เป็นคอนโซลสีดำตัดกับสีแดงที่มาพร้อมเอ่อลายตะเข็บเส้นด้ายสีแดงนะคะ สวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องแบบเก็บของก็คือแบบนี่ยังสวยๆอยู่เลยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมากๆ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นี่ เสียงก็คือแบบยังแจ่มๆอยู่เลย คันนี้ คันนี้ได้ไมล์น้อยนะคะ ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าสิบเจ็ด โล ได้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะนี่ ช่องแอร์ก็คือเป็นแอร์แบบ manual เนาะ ปรับก็คือแบบยังแอร์เย็นนะคะ มาในส่วนของวิทยุค่ะ วิทยุของเขาก็จะเป็นระบบ manual เหมือนกันนะคะนี่ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม หรือจะเสียบเป็น ยู เอส บี ก็คือได้หมดเลยนะคะนี่ อ่า ใช้งานได้ปกติเลย มาดูในส่วนของช่องเก็บของด้านนี้ก็คือมีช่องเก็บของให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือกว้างมาก นี่ เก็บของได้แบบลึกเหมือนกันนะคะ ช่องนี้ แล้วก็จะเป็นช่องวางของ แล้วก็จะเป็นช่องเสียบไฟค่ะ เป็นปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่อง ยู เอส บี มาดูในส่วนของด้านบนก็จะมีตัวที่เก็บแว่นนะคะ แล้วก็จะเป็นไฟ ไฟนี้ก็จะเป็นแบบไฟสีฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในตัวของเพดานนะคะ ก็จะได้มาเป็นสีแบบคล้ายๆสีดำแต่ไม่ได้แบบแบบดำมากดำจ๋าขนาดนั้นนะคะ ก็จะมีแบบรอยลงยันนิดนึงค่ะ แบบแต่ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรมากนะคะ ใช้งานได้ปกติ ม่านกันแสงกันแดดก็คือใช้งานได้ปกติเลยค่ะ สวยมากๆ เดี๋ยวไปสรุปราคาน้องคันนี้กันค่ะว่าราคาเท่าไหร่เรทผ่อนเท่าไหร่ยังไงออกรถที่ร้านเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวไปพบกันข้างหน้าเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หรือผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถคันนี้ไปเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อเข้ามาที่ชมพู่ได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง แปด แปด เก้า ห้า ค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย